<laughs> ทุกคนนะผม วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่านะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนที่ผมไปเข้าค่ายอะ ณ เวลา 4 ทุ่มวันนั้น กับชาวแก๊งที่กำลังนอนหลับอยู่ มีไอ้คนนึงอะแม่งตื่นขึ้นมา แล้วมันก็เอายากันยุงอะขึ้นมาทาขาเว้ย แต่ไม่ใช่ยากันยุงธรรมดา มันคือยากันยุงกลิ่นตะไคร้ นั่นแหละ ไอ้สิ่งที่มันหยิบขึ้นมา มันคือปัญหาทั้งปวงต่อจากนี้เว้ย ผมกับเพื่อนต้องผลัดกันใช้เพื่อเอาตัวรอดจากฝูงห่ายุงที่แม่งเยอะชิบหายอยู่ตรงหลังป่า แต่คนส่วนใหญ่เขาก็ใช้ทาขาแบบปกติแหละ แต่กูเป็นคนที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ กูไม่ได้ใช้ทาขาอย่างเดียว กูดูด กูทั้งดูดทั้งเสพ แม่งเอ้ย จนมันมีไอ้คนนึงอะสังเกตว่ากูแม่งใช้ผิดปกติมากเลย คือกูใช้แล้วกูก็ดมไปด้วย แล้วมันก็คิดด้วยว่ากูกำลังดูดยากันยุง แล้วแม่งมันก็บอกคนทั้งเต็นท์เลยว่ากูแม่งดูดยากันยุงไอ้สัตว์ แล้วกูแม่งก็เสือกขำด้วย ทำให้คนทั้งเต็นท์แม่งคิดจริงๆว่ากูกำลังดูดยากันยุง แล้วกำลังหลอนกับยากันยุงที่กูกำลังเสพอยู่ แล้วแม่งทีนี้แหละ ยากันยุงแม่งโคตรจะไม่ธรรมดาเลย มันมีฤทธิ์พิเศษมาก มันสามารถทำให้คนหัวเราะทั้งเต็นท์ได้ คือกูเสพแค่คนเดียวอะ แต่คนอื่นๆในเต็นท์มันแบบว่าแม่งหัวเราะตามกูอะ ไอ้เหี้ยแม่งเป็นโรคหัวเราะปฏิทานหมู่อะไรก็ไม่รู้อะ แม่งมันหลอนหัวเราะกัน <laughs> พูดหัวเราะ แม่งมันหลอนกันแล้วแบบแม่งคือเสพยากันยุง <laughs> ยากันยุง แม่งเสพกันเยอะชิบหายเลย แล้วแม่งก็ผลัดกันเสพอะ ไอ้เหี้ยยากันยุงแล้วก็ค่อยๆดูดกันอะ ไอ้เหี้ยแม่งจนแม่งจะหมดหลอดอะ ไอ้ก็แม่งไม่เอามาทาขา ยากันยุงแม่งเอามาดูด ทั้งดูดทั้งเสพหัวเราะกันเสียงดังมาก จนเต็นท์ข้างๆมันจะแบบว่าแม่งหยิบมีดมาปาใส่เต็นท์ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเกือบตายเพราะวันนั้นแล้วอะ โอ้ แต่โชคดีไอ้เหี้ยมันยังไว้ชีวิตกูอยู่ไอ้สัส ผมขอโทษอาจารย์ด้วยนะครับผมที่แบบว่าผมเสียงดังไปหน่อย ผมกำลังเสพยากันยุงกันอยู่ทั้งเต็นท์เลยอะ ตอนนี้ผมหัวเราะอยู่คนอาจจะรู้ได้ก็ว่าผมอาจจะเสพยากันยุงอยู่ก็ได้นะครับตอนนี้ <laughs> ยากันยุง <laughs> ยากันยุง